สวัสดีค่ะ เณรียิปซีพยากรณ์ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายประจำสัปดาห์นะคะ โดยคลิปนี้นะคะจะเป็นของคนที่เกิดในวันพุธค่ะ เรามาเริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่า คำทำนายชุดนี้จะเป็นของวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ กันยายนนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะ และขออำนาจแห่งความดีงาม กุศลทั้งหลายนำพาเราได้พบกัน และขอให้ได้เป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยกับชาววันพุธค่ะ ขออนุญาตตัดไพ่ ขออนุญาตหยิบไพ่ห้าใบ The Priestess ราชินีพระจันทร์ค่ะ Queen of Swords ราชาถ้วยค่ะ มหาดเล็กเหรียญค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ สิบถ้วย โอเคค่ะ ชาววันพุธสัปดาห์นี้คุณจะค่อนข้าง ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนิดนึง <laughs> อันดับแรกเลยนะคะ เป็นไพ่เป็นราชินีพระจันทร์นะคะ คนที่ทำงานด้านการขีดการเขียน นวนิยง นวนิยาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะ ผู้แม่หมอ พ่อหมอทั้งหลายในสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะได้รับ เอ่อ เรื่องดีๆเกิดขึ้น หรือไม่ถ้าอย่างนั้นก็คือว่าคุณก็จะมี sixth sense ในการมอง หรือก็สัมผัส หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่แบบดีขึ้น รายได้ในสัปดาห์นี้ของคุณจะดีขึ้น ทีนี้ถ้าเป็นคนปกติจะบอกว่าเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ก็บอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องรักซ้อน มีปัญหาเรื่องความรัก มีปัญหาที่แบบมือที่สามหรือในสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังนิดนึง ระมัดระวังอะไร ระมัดระวังว่าจะมีปัญหา ปัญหาจากใคร ปัญหาตัวเอง <laughs> คุณอาจจะรู้สึกซึมเศร้า คุณอาจจะรู้สึกแบบ ถกคิดถึงปัญหาของคุณขึ้นมา แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะหาทางออก ทีนี้ปัญหาในวิธีการหาทางออกของคุณ คุณอาจจะแบบเอ่ยจบความสัมพันธ์ หรือว่าคุณอาจจะไปทักท้วงคู่กรณีของคุณ ให้แบบ เอ่อ จัดการกับ ความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าในสัปดาห์นี้นะ จริงๆแล้วถ้าคุณคิดถึงเรื่องหลักศีลธรรมหรืออะไรตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าทั้งหมดและทั้งมวลเนี่ยคุณต้องตัดสินใจตัวคุณเองให้แน่นอนก่อนว่าคุณจะเอายังไง ความหมายก็คือว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป คุณจะเลิก คุณจะจบหรือคุณอะไรแล้วคุณค่อยตัดสินใจซะ เพราะไม่อย่างนั้นที่สุดแล้วว่าพอวันนึงที่อารมณ์มันลงหรือว่าหรือว่า เอ่อคุณมีวิธีการปรับความเข้าใจอะไรกันแล้วแต่ปัญหามันจะวนสู่ลูปเดิมในเรื่องเดิมๆนะ อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้ อ่ะ คนทั่วไปปกติมาฟังราชินีพระจันทร์ในสัปดาห์นี้เขาบอกว่าคุณต้องฟังเสียงของหัวใจตัวเอง อันน่าก็ความหมายก็คือว่าจะทำอะไรหรือจะอะไรในสัปดาห์นี้นะ คุณก็ต้องเชื่อตัวคุณเองเป็นหลัก สัปดาห์นี้คุณจะเหนื่อย ควีนราชินีถือดาบมาเนี่ยคุณต้องเหนื่อยแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันคุณมีโอกาสที่คุณจะผ่อนคลายและคุณก็จะมีเรื่องดีๆมีความสุขมี enjoy อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามาควบคู่กับการทำงานหนักแค่เปิดเพลงเบาๆคุณอาจจะคิดไอเดียอะไรดีๆออกนะคะในขณะเดียวกันได้ไพ่มหาดเล็กมหาดเล็กถือเหรียญกับได้ไพ่สิบถ้วยก็จะบ่งบอกว่าสัปดาห์นี้นะคุณจะทำงานหนักหรือคุณจะเหนื่อยหรือคุณจะอะไรก็ช่างแต่มันจะเป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นของการโยกย้ายของดาวพระราหูเกี่ยวกันไหมเนี่ยอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณ รู้สึกการเงินจะดีขึ้นเล็กน้อยและคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยจะดีขึ้นมาเริ่มมีลำดับที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาววันพุธเนาะทั้งนี้และทั้งนั้นในสัปดาห์นี้นะคะคุณ ถามว่าคุณควรทำอะไรเป็นพิเศษจริงๆถ้าคนที่ไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วในสัปดาห์นี้ควรทำสมาธิไหว้พระเป็นประจำแล้วก็อธิษฐานแผ่บุญแผ่กุศลอะไรตามเป็นปกติแล้วในสัปดาห์นี้คำอธิษฐานของคุณน่ะจะมีพลังขึ้นมาสำหรับใครที่มีความปรารถนาอยากจะกลับไปเยี่ยมครอบครัวอยากจะอยู่กับครอบครัวในสัปดาห์นี้คุณจะได้อยู่แน่นอนและสัปดาห์นี้นะคุณไปสังเกตตัวเองว่าคุณจะพยายามคิดในแง่บวกหาเรื่องดีๆเข้ากับชีวิตตัวเองเรื่องและแย่ๆหรือเรื่องที่ทำให้รู้สึกแบบว่าไม่สบายใจคุณจะไม่อยากรับฟังนะคะซึ่งเป็นเรื่องดีนะเพราะมันจะทำให้จิตข้างในของคุณน่ะสะอาดผ่องใสแล้วมันจะทำให้คุณน่ะได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดเจนมากขึ้นอ่าที่สำคัญสุดเลยก็คือว่าคุณก็จะสามารถที่จะมีพลังพิเศษที่จะทำให้การงานและการเงินของคุณขับเคลื่อนไปทางที่ดีขึ้นสัปดาห์นี้ฝากสำหรับคนที่ขายเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะของสวยของงาม ที่ต้องขายลักษณะผ่านออนไลน์ก็ได้หรือลักษณะขายที่แบบเจอลูกค้าหน้าร้านสัปดาห์นี้นะคะแต่งตัวสวยๆด้วยชุดสีฟ้าหรือชุดสีเขียวนะคะแล้วก็แบบสดใสร่าเริงเปิดเพลงให้เบาๆคลอในร้านคุณอาจจะมีสิทธิ์ขยับยอดขายของคุณไม่เชื่อไปลองดูลองดูก่อนแล้วมาบอกว่าเป็นยังไง <laughs> นะคะสำหรับใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับอาหารเสริม ขายอาหารขายน้ำหรือทำอะไรที่ที่เกี่ยวข้องกับงานอาร์ตศิลปะงานเขียนงานวาดรูปสถาปนิกอะไรพวกนี้พวกออกแบบอะลองเปิดเพลงเบาๆทางนะคะลองเปิดเพลงเบาๆคลอให้คุณอารมณ์ดีๆอะคุณอาจจะคิดแบบคิดลายหรือคุณอาจจะคิดหาทางแก้แบบอะไรของคุณได้สำเร็จทางนี้และทางนั้นนะคะเคล็ดลับของชาววันพุธในสัปดาห์นี้นะมีอยู่อย่างหนึ่งคือก่อนที่คุณจะลงมือทำอะไรไม่ว่าคุณจะขายของคุณจะเขียนงานทำงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่นะหลับตาเบาๆนะคะสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆนะคะดูลมหายใจเข้าออกเบาๆสักสิบ สิบรอบหรือยี่สิบรอบหรือสามสิบรอบแล้วแต่โอกาสหลับตานิ่งๆทำใจสบายๆสมองว่างๆนะคะ แล้วลืมตาขึ้นมานะคะสิ่งแรกที่ทำคือยิ้มแล้วบอกกับตัวเองว่าขอบคุณที่ได้วันนี้ได้สงบจิตนะคะขอบคุณที่วันนี้ได้แบบพักพักจิตแล้วก็ขอให้จากนี้ไปเนี่ยในการที่จะทำอะไรในแต่ละวันของคุณเนี่ยมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ถ้าไม่ยาวเกินไปก็ บอกกับตัวเองว่าขอให้ความสุขและความสงบที่คุณได้รับในวันนี้เป็นประโยชน์กับมนุษย์โลกชาวโลกและเวไนยสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาทั้งหลาย แล้วก็สาธุสั้นๆดูอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยน่าหนักแน่นเชื่อถือนะแต่มันจะอยู่ที่ความเชื่อของคุณในการที่จะถ่ายทอดออกไปแล้วคุณจะลองค้นพบว่าในสัปดาห์นี้คุณมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเอามาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะโอเคแล้วพบกันใหม่กับเณรียิปซีพยากรณ์ค่ะเหมือนเดิมใครที่ดูผ่าน YouTube ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะคะใครที่ดูผ่านเพจเณรียิปซีพยากรณ์ก็รบกวนช่วยกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะแล้วก็อยากจะขอบพระคุณสำหรับการตอบรับ นะคะทั้งใน ไลน์ แล้วก็ทั้งใน Inbox Page เณรียิปซีพยากรณ์มากมายเลยค่ะที่ได้รับความไว้วางใจให้ทำนายดวงชะตาให้ก็สัญญาว่าจะใช้ประสบการณ์ที่มีอันยาวนาน สิบห้า ปีหรืออาจจะน้อยไปก็ไม่รู้เนาะ มาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดแล้วก็หวังว่าการเข้าสู่ดิจิตอลเนี่ยค่ะจะทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นและได้พบกันแล้วก็ได้ให้คำแนะนำช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเณรียิปซีพยากรณ์สวัสดีค่ะ